ชายใหญ่
โกตีเหรอ
ตกลงใจลบเหรอ
ลบ
โกตี
ครับเขาเขียนเห็นว่าอร่อยที่สุดในโลกเห็นไหม
ฉันก็รู้ว่าฉันน่ะทุเรศแล้วแก
โลกนี้และโลกหน้า
จะความทุเรศฉันทำไม
ไม่ได้รู้เล่น่ารักเดียว
ไม่เขาเห็นดูเป็นน่ารักกับพี่ปุ้ม
เดี๋ยวจะจัดน่ารักให้บ้าง
ไม่ต้องแกฉันต้องขายไม่ออกแกก็รูปนี้ฉันลงฉันจะขายได้เมื่อไหร่เนี่ยชาติเนี้ย
พี่ปุ้มเขางัดแล้วเขางัดแล้วงัดเขาจะเตรียมลบแล้วแต่เขาบอกว่าเขาเสียดายมันน่ารักดี
พี่ปุ้มมันเป็นรูปของประวัติศาสตร์นะ
แกก็เก็บไว้ดูคนเดียวสิถ้าแกน่ารักอะแกไม่ต้องเผื่อแผ่คนอื่น
โอ้ของดีก็ต้องแบ่งปัน
แกอย่าให้ฉันเห็นนะว่า อย่านะแกอย่าเผลอนะ
เขาบอกว่าเขาเป็นคนดีต้องแบ่ง
แค้นนี้ต้องชำระ
อะไรงั้นไม่ลบนะพูดเงี้ย
พี่ปุ้มก็ยอมเขาก่อนเถอะเขาได้ลบไป
ปันใจกันพี่
ป๊อป
เออ
ที่นี่มีบ้านผมอยู่นะ
ป๊อปเปลี่ยนข้างแล้วเหรอ
แต่ไอ้ท้อง9 เดือน 6 เดือนก็เป็นความคิดน้องหมูนะ
อ้าวหมูทรยศได้เหรอเธอ
กดปุ่มไหมนะ
เออแล้วดูนะปุ่มมาอยู่ตรงยอดฉันเลยน่ะ
เรียบร้อยยัง
หลายแสน
ทำไมไม่หายวะ
อ้าวไม่หายด้วยพี่ปุ้ม
เม้นไปแล้วไม่หายแล้ว
ถูกล็อกอีกอ้าว
เม้นไปแล้วไม่หายแล้ว
แหลมแล้วไอ้แหลมที่ชีวิตนี้มันไม่ทำอะไรเหรอมันอยู่หน้าคอมอย่างเดียว
มันเฝ้า
มันอยากมา
เฝ้าดูเฝ้าดู
ว่าไง
เฝ้าดูจิกอยู่
พุ่งอะไรนะเนี่ยมันรู้
ไม่ออกแล้ว
มันบอกพุงใครย้อยเชียว
ไม่ออกแล้วเม้นอยู่เม้นอยู่
มันรู้
มันรู้มันรู้
ดีนะ
รู้ได้ไงเขาบอกใครใคร
ว่าอะไรเอ่ย
มันรู้
มันอาจจะรู้ไม่จริงก็ได้
น้องหมู
ค่ะ
วันที่4มึงไม่ต้องดูแล้วคอนเสิร์ตนะ ให้คนอื่น
เขาก็เลยรู้เลยสิ
เรากินปูนเหรอ มันจะไม่รู้ได้ไงก็มาทั้งหมดนะมันเห็นหมดแล้วว่ามีใครมาบ้างอะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ลบไม่ออกเว้ย
สีนั้นใครก็เดาออก
ลบไม่ออกด้วยอ่ะพี่ปุ้ม
และทานโทษและทานโทษแล้วในกลุ่มอะฉันน่ะผอมสุดเลยมั้ง เดี๋ยวก่อนแหลมแกตายงานนี้แกตาย
ไม่ พี่ปุ้มเอาเสื้อให้
เปลี่ยนกับออม
โอมเดี๋ยวฉันถอดเสื้อแล้วแกมาถ่ายเต็มตัวหน่อยเลย
แล้วมันเฉลย